การเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะทาบมะม่วงนะครับ ก็ เราต้องเตรียมต้นตอนะครับ ก็คือ มะม่วงกะล่อนหรือมะม่วงแก้วก็ได้นะครับ ก็ เราก็จะ ตัดรากเลยนะครับ อ๋อตัดนี้ด้วย เสร็จแล้วเราก็ เอาขุยมะพร้าวใส่นะครับ ที่ ที่แช่น้ำมาแล้ว ความชื้นนะครับ ต้องกำแล้วน้ำไม่ไหลออกนะต้องเป็นแบบนี้ อันถึงจะใช้ได้ ก็ใส่มา ใส่นะครับพอเราใส่เต็มแล้วเราก็ใช้ นิ้วชี้นะครับ กดลงไป จิ้มเอาจิ้มลงไป ตรงกลางเลยนะครับ จิ้มลงไป ให้ถึง ให้ถึงก้นถุงเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอา ปอกมะม่วงนะครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็ใช้นิ้วนิ้วยัดให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวเพิ่ม เข้าไป ก็อัดให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้เชือกฟางมัดนะครับ ก็ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ เอาไปทาบได้เลย